สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 นะครับ หรือก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง ในซีรีส์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของจ๊กก๊กหรือก็คือชูกัวนั่นเองนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เนื่องจากผมชอบเรื่องสามก๊กมากๆนะครับ ชอบมากกว่ารามเกียรติ์พระอภัยมณีขุนช้างขุนแผนอะไรพวกนี้อีก ก็เลยมีความตั้งใจแล้วก็อยากที่จะนำเสนอเรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องยาวๆเรื่องนี้ให้มันง่ายๆนะครับ แล้วถ้าสนใจจุดไหนเพิ่มเติมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ เนื่องจากผมเล่นมาแล้วนะครับ ผมรู้หมดแล้วแต่ว่าผมจะเริ่มต้นใหม่พร้อมๆกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละ ดังนั้นเราจะไม่ continue เราจะ new game นะครับ ซึ่งโผล่มาเนี่ยนะครับ easy clear นะครับ ผมเคลียร์ easy ไปเพราะว่าจะได้เคลียร์เหตุการณ์ต่างๆไว้นะครับ เพื่อจะได้มาเล่น normal นะครับ แบบปกติ จริงๆ อยากจะไป hard chaos ultimate ด้วยแหละ แต่ว่าอาวุธผมยังหาไม่ครบ ดังนั้นมันจะมีปัญหาในการเล่นนะครับทำให้ทำภารกิจไม่ผ่านบ้างอะไรบ้าง ดังนั้นก็จะขออยู่กลางๆที่ normal แล้วกัน แต่จะไม่ใช่แค่ new game แบบนั้นนะครับ เนื่องจาก ดูตัวละครดิ เลเวลเยอะๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นผมจะรีเซ็ตตัวละครด้วย เกมนี้สามารถรีเซ็ตตัวละครได้นะครับ ก็คือรีแค่เลเวลนะครับ ส่วนอาวุธต่างๆยังเหมือนเดิม แต่ก็จะมีอย่างนี้นะครับ อาวุธต่างๆ อย่างเช่น อันนี้ละกัน อาวุธต่างๆนะครับ จะมีดาวแยกไว้นะครับ เหมือนโรงแรมเลยนะครับ 6 ดาว 5 ดาว 4 ดาว 3 2 1 ดาวนะครับ ดังนั้นผมจะบอกไว้ก่อนว่าในการเล่นนะครับ ถ้าตัวละครผมแค่เลเวล1ถึง10 ผมจะเล่นอาวุธแค่ดาวเดียวเท่านั้น 11ถึง20 ผมจะเล่น 2 ดาวนะครับ 21ถึง30 ผมจะเล่นอาวุธที่เป็น 3 ดาว และ 31ถึง40 ผมถึงจะเล่น 4 ดาวนะครับ ถ้าไปถึงนะ และอาวุธ 5 ดาว 6 ดาวจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันเกินเลเวลของเรา ทีนี้นะครับเราก็ไปรีเซ็ตตัวละครดีกว่า ไปที่ Option Reset Officers นะครับ ไปที่ชูเลย โอเค รายตัวเลยครับ Reset รายตัว ระหว่างนี้นะครับ มีน้องๆถามผมว่าเกมนี้ผมเล่นในไหน ผมเล่นใน Steam ครับ ดังนั้นก็คือเล่นในคอมนั่นเอง PC นะ แต่เกมนี้ทำมา 3 แพลตฟอร์มนะครับ ก็คือมี PC มี PlayStation 3 แล้วก็ PlayStation 4 นะครับ และตอนนี้นะครับวิดีโอของเราได้เป็น 60 fps ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้รองรับแค่ Chrome เท่านั้นด้วย ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ Google Chrome ในการเปิด YouTube ลองเปลี่ยนไปใช้ Chrome ดูนะครับ แล้วจะพบว่ามันลื่นไหลมากกว่าเดิมมากเลย เพราะว่าปกติมันจะอยู่ที่ 30 fps ตอนนี้อยู่ที่ 60 เลยนะ แล้วก็ในบางฉากของเกมนะครับ อาจจะมีมัวๆไปบ้างนะครับ เพราะว่า YouTube เขาลดความละเอียดของวิดีโอลงนะครับ เพื่อให้ดูกันเร็วๆขึ้นนะ ดังนั้นถ้าดูเต็มจอมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้ย่อจอมาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มุมกล้องของเกมนี้นะครับ อาจจะหมุนเร็วไปนิดนึง อาจจะเวียนหัวได้นะครับ อันนี้ขอเตือนไว้นิดนึงนะ ทีนี้เรามาเริ่มเรื่องราวของชูกัวกันดีกว่านะครับ จ๊กก๊กนั่นเอง เดิมทีนะครับมีราชวงศ์หนึ่งของจีนก็คือราชวงศ์ฮั่นปกครองประเทศจีนมายาวนานมากนะครับกว่า 400 ปี จนกระทั่งมาถึงจุดตกต่ำของราชวงศ์ในปีคริสต์ศักราช 184 เกิดความวุ่นวายมากมายจนถึงขีดสุดเลย เพราะจักรพรรดิหรือฮ่องเต้เนี่ยหลงเชื่อคำของคนที่ไม่ดี ไปหลงเชื่อคำประจบสอพลอของพวกขันทีนะครับ บวกกับหลงในสุรานารีไม่ว่าราชการไม่สนใจบ้านเมือง ก็ปล่อยให้บ้านเมืองอยู่ในความโกลาหลวุ่นวาย ประชาชนตกทุกข์ได้ยาก แต่ตัวเองขันทีแล้วก็ขุนนางทั้งหลายกลับอยู่ดีกินดี ประชาชนก็ไม่พอใจครับ ก็เลยมีหนึ่งคนที่มาเป็นแกนนำสำคัญเลยชื่อจางเจียวหรือว่าเตียวก๊กนะครับ คนนี้ออกมาชักชวนคนให้มาประท้วงกันครับว่าฮ่องเต้ทำแบบนี้ไม่ถูก มาเปลี่ยนโลกกันดีกว่า แล้วก็เริ่มเชิญชวนประชาชนทั้งหลายที่เขาทุกข์ทรมานอยู่แล้วอ่ะเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยเข้าร่วมกับกองกำลังของคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเตียวก๊กเป็นคนก่อตั้งกองกำลังนี้ชื่อว่ากลุ่มโพกผ้าเหลือง ก็คือจะใช้ผ้าคาดหัวสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มนี้นะ หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีคนมากมายเข้ามาร่วมสมทบกองกำลังนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าต่างคนต่างไม่พอใจ ต่างคนต่างไม่มีความสุข ก็เลยออกมาประท้วงกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนก่อความวุ่นวายมากขึ้นระดับใหญ่มากเลย ฝ่ายราชสำนักรู้เขาก็อ้าว มาก่อความวุ่นวายแบบนี้ไม่ได้ มันถือเป็นกบฏ ก็เลยมีราชโองการออกไปทั่วประเทศเลย บอกว่าสรรหานักรบผู้กล้าที่จะอาสามาปราบกบฏโจรพกผ้าเหลืองพวกนี้นะครับ สามคนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งเลย แต่ว่าก็อาสาจะมาปราบโจรด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราได้ตัวละครมา 3 ตัวนะครับ ในสำหรับเรื่องราวอันนี้นะครับ มีหลิวเป้ย เล่าปี่นะครับ กวนหยู่กวนอู แล้วก็จางเฟยคือเตียวหุยนะครับ สามพี่น้องสาบานในสวนดอกท้อนะครับ เราก็เริ่มด้วยพี่ใหญ่เลยละกันนะครับ เล่าปี่นี่เอง อย่างที่บอกครับอาวุธ ผมจะอันนี้มัน 4 ดาวใช่ไหม ผมจะปรับเหลือแค่ 1 ดาวเท่านั้น เพราะตอนนี้เลเวล 1 เท่านั้นนะครับ ก็จะมาปรับ เอาอันไหนดี เอานี้ละกันนะครับ มันจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมอย่างนี้เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้ววะ อันนี้ velocity ก็คือคุณสมบัติที่ทำให้การโจมตีเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ระดับ 1 เอง agility ก็คือถ้าเราล้มลงไปเนี่ย เราตีลังกาขึ้นมาเราก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วนโจก็คือมี lightning ก็คือมีฟ้าผ่าลงมาตอนเราตีเนาะ ก็คือเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมอะไรพวกนี้แหละ ยิ่งอาวุธของเรามีคุณสมบัติมากขึ้นก็จะยิ่งเก่ง และคุณสมบัติที่มีเลเวลมากขึ้น ก็จะได้เปรียบคู่แข่งมากขึ้นด้วยนะครับ เล่นเกมนี้ครับเราสามารถเลือกอาวุธให้กับตัวละครเราได้ 2 อัน ผมก็จะเลือกเป็น 2 อันไปแล้วกันนะครับ อันไหนดีนะ โอ้เป็นขุนพลเป็น General แล้วกัน General Sword นะครับ เมื่อกี้เป็น Heaven ใช่ไหมอ๋อ เราก็ต้องเป็น 1 ดาวดีเนาะ เราสัญญากันไว้แล้วเราจะเล่น 1 ดาวเท่านั้นนะครับ นี่นะ คุณสมบัตินะครับดูทางขวานะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว H กับตัว E Heaven กับ Earth นะครับ ผมจะเลือก 2 อันนี้ไว้เพราะว่าถ้าเกิดผมใช้อาวุธ Heaven เจอกับศัตรู Heaven ซึ่งอาวุธหลักของเล่าปี่ตัวนี้นะครับก็คือ Twin Sword ก็คืออาวุธที่ 1 ที่ผมเลือกไว้ ถ้าเจออาวุธระดับเดียวกัน ผมก็จะใช้อาวุธของเล่าปี่ อาวุธประจำตัวเล่าปี่กระบี่คู่นะครับ ถ้าเจออาวุธเสียเปรียบของเราก็คือ Man ชนะ Heaven ใช่ไหม แต่ Earth ชนะ Man ดังนั้นผมจะเอา Earth มาเล่นนะครับ ก็เป็นการแก้ทางดักทางกันไว้ก่อน ส่วน skill ที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น เดี๋ยวนะ เอาออกให้หมดก่อน ผมจะใช้ Attack Boost นะครับ เพิ่มพลังโจมตีของเรา แล้วก็ใช้ Mighty Roll นะครับ เพื่อเพิ่มความเสียหายในการโจมตีแม่ทัพศัตรู Accuracy ครับ เพิ่มอัตรา Critical นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย อะไรดีอะ อะไรดีอะ Quick Learner แล้วกันนะครับ เพิ่ม EXP ให้มันอัพไวขึ้นอะไรเงี้ยนะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ
I must realize my ambition to serve the people.
เราจะทำการใหญ่ให้สำเร็จเพื่อช่วยเหลือประชาชน นี่ก็คือมุมมองจากเล่าปี่นั่นเองนะครับ ที่สู้อยู่ด้วยก็คือโจรโพกผ้าเหลืองนั่นเอง เรากำลังจะไปปราบโจรนะครับ
<sighs> Come on. You can do better than that.
เฮ้ย เราทำได้ดีกว่านี้นะพี่
But they're mere peasants,
แต่พวกเขาเป็นแค่ชาวไร่ ชาวนา
driven to this by starvation, pain, and suffering.
ที่ไม่มีทางเลือกเลยต้องทำแบบนี้
How can we just...
เราจะทำอย่างนี้ได้ไง
If you're that soft,
โห ถ้าพี่อ่อนแอขนาดนี้นะ
you won't be able to keep the vow you just made.
พี่ก็ทำการใหญ่ไม่สำเร็จหรอก
Indeed.
ใช่ กวนอูนะครับ
Now that we are sworn brothers,
เราเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้วนะพี่
you need greater strength of spirit.
พี่เป็นพี่ใหญ่พี่ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่านี้สิ
Yes, you are right.
จริงด้วยน้องๆพูดถูก
We are unified
เราร่วมมือกันแล้ว
in intent
ทั้งความตั้งใจ
and in life.
แล้วก็เป้า หมายชีวิตนะครับ
With our might and our honor,
ด้วยพลังแล้วก็ เกียรติศักดิ์ศรีของ
we shall end this chaos.
เรา เราจะหยุดยั้งความโกลาหลอันนี้นะครับ
Let us go, my sworn brothers.
ไปกันเถอะพี่น้องทั้งหลาย เตียวหุย กวนอู แล้วก็เล่าปี่นะครับ ผมชอบเกมนี้มากเลยเพราะว่ามันตัดฉากเข้ามาในสนามเลยนะครับ มันดูดีมากเลยนะผมว่า นะ
We must defeat the leader of the Yellow Turbans, Zhang Jiao.
อย่างเงี้ยโหดมาก
It is the only way to suppress this rebellion and restore peace.
เลย
My army will move forward.
เราต้องชนะจางเจียวให้ได้นะครับ ก็คือเตียวก๊กเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
First.
ดูอาวุธแป๊บหนึ่ง เราต้องชนะเตียวก๊กที่เป็นหัวหน้าผ้าเหลืองตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ถึงจะปราบโจรได้ อันนี้โจมตีธรรมดาจะเป็นสีชมพูครับ โจมตีด้วยสี่เหลี่ยม <laughs> พอดีผมใช้จอยนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็สีเขียวก็จะเป็นสามเหลี่ยม จะเป็นโจมตีแรงนะครับ ชมพูจะตีเบา 3 ครั้งก็นับดูนะครับ สีชมพู 3 ครั้ง แล้วก็เฉียงลงมาเป็นสีเขียวก็คือเป็นโจมตีแบบคอมโบกัน แล้วก็ลงมาอีกเป็นปุ่มสีเขียว 1 ก็คือ X Attack นั่นเอง อย่างที่บอกว่ามีพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ ส่วนมูโซหรือท่าไม้ตายที่ผมบอกว่ามันมี3ท่า ตอนนี้เรียนได้แค่ท่าเดียวนะครับ ก็ต้อง level up มากขึ้นถึงจะใช้ได้เนาะ
We need to meet up with the main unit of the Imperial forces.
ไม่ต้องห่วงครับ สู้ได้หมด อุ๊ย
Take out any Yellow Turban officers you come across.
มีตกใจบนหัวครับ เสียเปรียบเราต้องเปลี่ยนดาบ โอเค อาจจะมีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหน่อยนะ ผมกดไอ้นี่นะครับ ผมกดจอยนะ ได้อาวุธได้ EXP ครับ มีม้าให้ด้วยนะครับ แต่เป็นม้าระดับ อ่อนสุดเลยนะครับ
It's a unit of volunteer troops. We need your help. The Yellow Turbans are approaching our main camp.
นี่
Forward! If our main camp falls, we will lose the battle.
Storm Rush ได้ แล้วครับ
We must hurry to its defense.
มีทหารรายงานมาว่าโจรโพกผ้าเหลืองได้บุกฐานทัพใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราเสียทัพใหญ่ไป อุ้ยเก็บไม่ได้ เราก็จะแพ้นะครับ ดังนั้นเราต้องรีบไปช่วยทัพใหญ่นะครับโดยเร็วที่สุด
What a show, brother! Ah, you came to help us.
เหอจิ้นเนี่ยนะ โฮจินนะครับ
What? You're just a group of volunteer fighters. Get out there and fight already!
เขาบ่นว่า เฮ้ย มีคนมาช่วยเราเหรอ แต่เป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาเนี่ยนะ
What did you say? You'd be dead if it wasn't for us coming to save you.
คือ เล่าปี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เลย
Let it go, Zhang Fei.
นะครับจะมาช่วยเขาเขาก็เลยรู้สึกว่า
We are merely here to help the people and bring an end to the fighting.
เอ้ยเป็นพวกแค่ไพร่เนี่ยจะมาช่วยอะไรเขา ได้นะครับ เตียวหุยก็เลยโมโหนิดนึง ว่าเฮ้ยมาพูดอย่างนี้กับเราได้ไงอะครับ แต่เล่าปี่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกน้องเอ้ย เรามาทำการเพื่อช่วยเหลือประชาชนจริงๆ เราไม่ได้สนใจกับเรื่องพวกนี้หรอก ก็ปล่อยเขาพูดไปนะครับ เหอจิ้นนะครับ ถ้าจีนฮกเกี้ยนหรือภาษาไทยที่แปลมาก็คือโฮจินนั่นเอง โอเคไปปราบแม่ทัพมันต่อ อุ๊ย
I refuse to back down.
นี่อย่าง นี้ ไม้ตายสักทีนึงนะครับ กระบี่คู่นะครับ คู่ใจ แต่ม้าคู่กายยังไม่มีนะครับ มันจะดูช้าๆ ยากๆ นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้อาวุธเลเวล 1ไงอ้าว
Perfect opportunity to strike.
อัพ แล้ว อีกแป๊บเดียวก็จะเลเวล10แล้วนะครับ พูดไปนั่น เพิ่งอัพแล้วเนี่ย
Such great strength. I'm pulling back for now. Those who stand in the way of virtue shall fail.
คนที่มาขัดขวางความถูกต้องนะไม่มีทางชนะหรอกนะ
These yellow turbans do not stand a chance against us. Run them through!
โฮจินบอกว่า อ๋อ ทัพเรากำลังจะบุกนะครับ
Shall help establish my name throughout the land. We cannot afford to fall behind.
สาวชาวคนนี้ คือโจโฉนะครับ
I'll let you go for now. Don't think you've won.
เขาบอกว่าการใหญ่ครั้งนี้จะสร้างชื่อให้กับเขา ในประวัติศาสตร์
We should split up our forces here.
ได้มากเลยนะครับดังนั้นเขาก็จะเตรียม บุกแล้ว
Zhang Fei and I will head to the east. Guan Yu, you take care of the west.
ตอนนี้เล่าปี่ก็คือเรานะครับ ได้สั่งการน้องๆว่าเดี๋ยวเราจะแยกทัพบุกกันนะครับ
The Imperial forces' main unit lies to the east.
ให้กวนอูบุกไปทางทิศ ตะวันตกก็คือเลนซ้ายนะครับ ดูในแผนที่นะ
Somebody help us!
ส่วนเรากับเตียวหุยนะครับ
Being attacked by the Yellow Turbans.
จะบุกทางขวา ของหน้าจอ
The finishing blow!
ของแมป แล้วก็มีชาวบ้านโดนโจมตีอยู่ด้วยนะครับ
Own reputations to consider.
เป็นชาวบ้านพวกผ้าเหลืองนี่แหละ
We don't have time to worry about some worthless peasants.
แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปปราบเตียวก๊ก
There are people suffering from this chaos right here before us.
นะครับ เรา จะต้องรีบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับ มาช่วยก็ได้เนาะ
What good are our aspirations for the land if we cannot save them?
เพราะเล่าปี่ก็บอกว่าจะทำการใหญ่ไปทำไมอ่ะ
Words cannot describe your ability.
ถ้า ช่วยคนเหล่านี้ไม่ได้นะครับ เขาก็เป็นประชาชนใช่ไหม ถ้าช่วยไม่ได้ แล้วชนะไปจะเพื่ออะไรอะเนาะ เราทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ โอเค แต่ว่าเตียวก๊กตอนนี้ถ้าเราไม่รีบบุกนะครับ เราก็จะเสียการนะครับ จะไปจัดการเขาก่อนเลย Mobile Unit Captain นะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยเฉยๆ เหมือนพวกนายสิบอะไรพวกนี้
You've done very well.
ในหมู่นายสิบเนี่ย
It's good to know I can count on you.
นำทหารเล็กๆมานะครับ
Heavens, hear me now. Use
มา แล้วจางเหลียงนะครับ
winds to repel these invaders.
จางเหลียงกำลังทำเวทมนต์นะครับ เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้น กำลังใช้มนต์ วิเศษ
Enemy is using some kind of sorcery. We must quickly take shelter under those rocks.
กำลังใช้พวกเวทมนต์นะ ครับ
It's raining ice!
เดี๋ยว นี่ไงเริ่มแล้วครับ มีน้ำแข็งตกลงมาแล้วนะครับ ก็เป็นเวทมนต์ของจางเหลียงหรือเตียวเหลียงนั่นเองนะครับ
We must continue forward
เตียวเหลียงเป็นน้องเตียวก๊กนะครับ
cover of these rocks.
กบฏผ้าเหลืองมีหัวหน้า3คน เตียวก๊ก
Heavens,
เตียวเหลียง
hear me now!
เตียวโป้นะครับ
Introduce them to your most powerful gatekeeper.
เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะ นี่ก็อีกคนนึงครับ จางเป่านะครับ เตียวโป้ อยู่ทางซ้ายของหน้าจอตรงนั้นนะครับ ที่ขึ้นขาวๆตรงนั้นนะ ก็เสกเวทมนต์เหมือนกัน กวนอูที่อยู่ตรงนั้นก็จะแย่เหมือนกันเนาะ
You guys be careful. There's some kind of strange sorcery up ahead preventing our advance.
พลัง ชีวิตที่ลดลงนี้นะครับ ลดลงเพราะเวทมนต์นะ ถึงแม้เราจะฟื้นเลือดขึ้นมานะครับ เราก็ไม่สามารถ เติมเลือดให้เต็มได้นะครับ จนกว่าเราจะปราบ คนที่ไล่เวทมนต์ได้นะครับ
You shall be defeated.
โอ้เงาเราไปจัดการได้นะครับ สุด ยอด
I'll let you go for now. Don't think you've won.
This is the finishing blow.
เก็บของเก็บ
Those who stand in the way of virtue shall fail.
ของ EXP กับ อาวุธนะครับ นะสักทีหนึ่งครับ จัดไปหน่อย
Words cannot describe your ability.
เกมนี้มันสะใจมากเลยนะผมว่านะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นม้าไปดีกว่า Mobile Unit ช่างมันเถอะ
Came here just at the right time.
Mobile
You certainly know how to fight a battle.
โอเค โอ เค
Can't believe they made it through the gates. We must use even more powerful sorcery to deal with them.
จางเป่าอะครับ เตียวโป้บอกว่า เฮ้ย ฝั่งทางซ้ายเขาบุกไปเยอะแล้ว ต้องเสริมกำลังความแรงของเวทมนต์แล้ว ล่ะให้มันแรง
I'm going to have your head.
ขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะบุกเข้าไปได้
Shall be defeated.
Storm Rush จัดการ Level Up อีกแล้วนะครับ เยี่ยมเลย
Fight!
Finishing blow.
มา
Those who stand in the way of virtue shall fail.
เร็ว มาขึ้นมานะครับ สู้บนม้ามันก็สู้ยากนะ สู้ได้แต่สู้ยากนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยครับ ก็จะสู้ยากพลังชีวิต นี่ไงโดนอย่างเงี้ย เราสู้ตรงพื้นนะครับ เราทำแบบนี้ได้ อย่างนี้แรงกว่า แล้วก็มีโอกาส หลบไปหลบมาได้ง่ายกว่านะครับ มันก็จะดีเนาะ เฮ้ย มันจะเปลี่ยนอาวุธ รีบเปลี่ยนกลับ นี่ แน่
You sure know how to fight.
ไป เดี๋ยวม้าค่อยเรียกมาก็ได้ คือถ้าเรียกม้าเนี่ย ม้ามันจะวิ่งมานะครับ ไม่ต้องห่วง
More ice down upon our foes.
นี่ไงตัวแดงๆเนี่ยครับจางเหลียง มีออร่าแดงๆนะ ครับ
So you're the one responsible for this sorcery.
อย่างที่บอกครับคน ที่มีออร่าสีแดงจะโจมตีแรงแล้วก็ เก่ง
I shall put a stop.
เป็นคนที่เรียกเวทมนต์ตรงนี้มานั่นเอง ถ้าเรากำจัดได้นะครับ
You've defeated my brother.
ก็หมดลงนะครับเวท
In that case, I shall be your opponent.
มนต์ เรียบร้อยนะครับ ประตูเปิดแล้วโอเค
The sorcery has stopped. Only Zhang Jiao remains.
เก็บของตก พื้นครับ defense คูณ 2 ก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะครับ
All units advance!
เราจะโดนความเสียหายน้อยลง ไม่ใช่น้อยลง2เท่านะ แต่เกราะ
You were worried about me, brother?
เราเพิ่ม ขึ้น 2เท่าเฉย ต่างกัน นะ
I guess I'm losing my edge.
เวลา คำนวณมันจะคำนวณคนละลำดับกัน
Hey! You're tearing them up, brother!
มันอยู่ไหนกันหมดเนี่ยฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งตรงนี้ผมเห็นในแผนที่จุดแดงๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปสู้นะครับ กับเตียวก๊กที่อยู่ข้างบนสุด ซุนจง ซุนจง ซุนจง
You're going to face me. Step forward.
มาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าพลังโจมตีเราจะน้อย แต่ว่าเราก็สู้ตายนะจ๊ะ เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธ หลบก่อน เดี๋ยวจัดการเรา โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจัดการเรานะครับ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ นี่แน่ โอ้โห ติดด้วย
I'm pulling back for now.
ติด Storm Rush นะครับ เพิ่มพลังข้างล่าง เยอะมากเลยเห็นไหม
Stand in the way of virtue shall fail.
เพิ่มพลังมูโซนะครับ มูโซคล้ายๆมานานะ เต็มแล้วใช้ท่าไม้ตายได้ทีหนึ่ง หนึ่งหลอดใช้ได้1ครั้งนะครับ จะใช้ท่าไหนก็ได้ แต่ตอนนี้เรามีแค่ท่าเดียว <laughs> โอเค ตีหายเก็บไอเทมได้นะครับ อันนี้ได้มูโซครับ ฟื้นฟูมูโซขึ้นมา นี่ โอเค level up อีกแล้วนะครับ แหลมเลย แหลมจริงๆ เขาบอก พลังชีวิตแค่นี้จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มายกขา ยกแข้งยกขานะครับ ฮะ เหลือตัวเดียวน่าจะไม่เยอะ โอ้โห ชนปลิวเลย มา
Our teachings are the light
จางเจียวครับ เตียวก๊ก
that shall lead the world to peace.
ชื่อเก่าคือจางจุ๋ยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมเรียก ว่าจางเจียวมากกว่า
We cannot allow you to interfere.
มา ไม้ตายไปก่อนเลยนะ ครับ
What kind of light creates chaos and causes the people to suffer?
โอ้ย เบาอ่ะ เฮ้ย ใช้ท่าไม้ตาย
I shall make you pay for your crimes.
ultimate ดีกว่า นี่แน่ ไปเลยครับต่อเนื่อง
End this chaos.
You are even capable of understanding the ideals of the Yellow Turbans.
เดี๋ยวก็รู้ ยาวๆ ครับยาวๆ อ้าว สุด map แล้วอ่ะ โอ้โห ใช้ฟรี เลยอ่ะ
In that case, you shall face the full extent of my sorcery.
คือเราลงไปไม่ได้แต่ว่าเขาลงได้ <laughs> หวานครับ damage คูณ2โอเค เดี๋ยวก็รู้
Lend me your strength.
ขึ้นมาสิครับ
Strike down these infidels with your divine lightning!
ผมลงไปไม่ได้นะครับ ขึ้นมา หน่อย ตก map ผมลงไปไม่ได้นะครับ มาสิ จ๊ะ
We are at a disadvantage as long as he continues to use this sorcery.
มา เร็ว
We need to look for an opening to attack and disrupt his concentration.
เนี่ยทำอะไร ไม่ได้เลย เอ้าโอ
I will not let you interfere with my brother's plans.
เค โอ้มีการเรียกน้องมาอีกนะครับ
Witness the final display of our strength.
ไม่รู้น้องๆที่ เรียกมานี่เป็นตัวจริงหรือว่าเป็นวิญญาณนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราปราบไปแล้วนี่
Oh!
What a show, brother!
พุ่งเข้าไปหน่อยนะครับ
Guan Yu, you're all right.
เมื่อไหร่เขาจะขึ้นมาล่ะครับ พี่
I am glad to see you and Zhang Fei are safe as well.
เก็บของก่อน เมื่อไหร่พี่ จะขึ้นมา
All right. Now that the three of us are together,
ถ้าไม่ ขึ้นมานี่คือบั๊กใช่ไหม
let's take out their leader.
อ๋อ เดี๋ยวบอท เดี๋ยวกวนอูกับเตียวหุยอาจจะลงไป ช่วยก็ได้นะ
You're tearing them up, brother.
ไม่แน่นะครับ อาจจะลงไปช่วยตีแทนเรา เพราะว่าเราลงไม่ได้นี่นะอ้าวขึ้นมาแล้ว ตกใจแปลว่าอาวุธคนละอย่างกัน โอเค
My time is now.
อาวุธเสียเปรียบ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า
How awful. And I thought the Yellow Turbans were bad.
ก็คิดว่าผ้าเหลืองมันแย่แล้วนะ ไอ้พวกนี้มันแย่กว่าอีกนะเนี่ย
Monsters would have cut me down too.
พวกปีศาจพวกนี้ก็คงตัดหัวเราแน่เลยถ้าเราเข้าไป
Brother, do not lose heart.
อ๋อ เขาเข้าใจเราผิดนะ ท่านพี่อย่าได้เสียใจไป
Our battle was based on honorable principles.
การต่อสู้ของเราอยู่ในอุดมการณ์ที่ดีมีคุณธรรม
That's right. If we don't stop these rampaging fools, then there'll never be an end to it.
ถ้าไม่ทำปัญหาก็ไม่จบหรอกพี่
That may be so.
ก็อาจจะใช่
But nonetheless, it pains me to see such
แต่เจอแบบนี้เราก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะน้อง
fear and suffering.
<sighs> Look, once the Yellow Turbans calm down a little, the people will be much better off.
น่า เดี๋ยวเรื่องมันสงบลงเขาก็ใจเย็นกันเองอะ
However, the true cause of the people's pain is still around.
ก็จริงนะแต่ว่าต้นเหตุของปัญหามันยังอยู่อะ
Yes. I believe that this is just the beginning.
นั่นสินะพี่ก็คิดว่านี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ฉายขึ้นฟ้าแปลว่าจบแล้ว โอเค โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ชอบเหตุการณ์ไหนตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อยากเห็นอาวุธแบบไหน อยากให้ผมเล่นใครนะครับ บอกได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ